ข้อ 20 ครับ กำหนดให้ an เป็นลำดับของจำนวนจริง มีความสัมพันธ์ดังสมการ a 1บวก 2a 2บวก 3a 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n an เท่ากับ n บวก1หาร n บวก2สำหรับทุกๆ n มากกว่าหรือเท่ากับ1ค่าของซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ an เท่ากับข้อใด ข้อ 1 1ส่วน2ข้อ 2 3ส่วน4ข้อ 3 1และข้อ 4 5ส่วน4ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของลำดับจำนวนจริงซึ่งโจทย์กำหนดสมการความสัมพันธ์มาให้เพราะฉะนั้นวิธีการทำข้อนี้เราต้องพิจารณาที่สมการอันนี้ โอเคเนาะโจทย์ถามซิกมาของ an เพราะฉะนั้นเราควรจะหาค่าของ an ออกมา วิธีการทำควรจะหาค่าของ an ออกมาซึ่งวิธีการทำข้อนี้ครับ สังเกตเลย โจทย์มันบอกว่า โทษครับ ถ้าสมมุติผมบวกถึงแค่ n บวก1ล่ะถ้าสมมุติผมบวกแค่ถึงพจน์ n บวก1 n ลบ1ครับโทษครับ n ลบ1ก็จะกลายเป็น a 1บวก 2a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ1คูณ an ลบ1เท่ากับ ถูกปะมันคือ n ส่วน n บวก1ถูกปะครับ เนาะหลังจากนั้นผมเอา อันนี้สมการที่1มาลบกับสมการที่2สมการที่1มาลบกับสมการที่2สังเกตว่ามันจะตัดกันถูกปะ ตัดมาเรื่อยๆจนถึงเหลือเพียงแค่ตัวเดียวถูกปะเพราะอันนี้มันเป็นพจน์รองสุดท้ายของตัวนี้ อันนี้เป็นพจน์รองสุดท้ายของตัวนี้เหลือแค่ตัวเดียวคือ n คูณ an นั่นเอง ทางขวาก็เอามาลบกันตรงๆครับได้ออกมา ถูกปะ หลังจากนั้นก็จับทำส่วนให้มันเท่ากัน ข้างบนมันจะกลายเป็น กระจายออกมาครับ และตัดกันเกือบหมดเลยเห็นปะ เหลือตัวเดียวถูกปะ กลายเป็น1ส่วน n บวก1คูณ n บวก2ถูกปะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ค่า an หรือยังได้ค่า an หรือยัง ได้แล้วถูกปะ an ได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วย n ส่วน คูณ n บวก1คูณ n บวก2ถูกปะเราย้าย n ลงมาหานะ ย้าย n ลงมาหานะครับได้เป็น1ส่วน n คูณ n บวก1คูณ n บวก2เนาะ โอเคพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราไปหา a 1มาก่อน a 1จากสมการที่1ไปแทนในสมการที่1ที่ผมกำหนด a 1มันจะได้เป็น2ส่วน3ถูกปะ แทนในสมการแรกเลยนะครับสมการเงื่อนไขที่โจทย์บอก ได้มาเป็น2ส่วน3หลังจากนั้นผมไปหาสิ่งที่โจทย์ต้องการได้แล้ว ได้2อันนี้ผมไปหาสิ่งที่โจทย์ต้องการได้แล้วเนาะโจทย์ต้องการ ถูกปะ มันคือ a 1บวก a 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง infinity ก็คือ an ก็คือที่ n เป็น infinity a 1เราหามาเมื่อกี้คือ2ส่วน3ตัวอื่นมันคือ1ส่วน <coughs> n คูณ n บวก1คูณ n บวก2เนาะก็เป็น1ส่วน2คูณ3คูณ4บวก1ส่วน3คูณ4คูณ5ไปเรื่อยๆถูกป่ะครับ มันจะอยู่ในรูปของ n คูณ n บวก1คูณ n บวก2ไปในทุกๆพจน์หลังจากนั้นเรามาแยกทีละตัวเนาะ ในตัวนี้ครับมันจะกลายเป็น1ส่วน2คูณ1ส่วน2คูณ3ลบ1ส่วน3คูณ4ถูกป่ะครับ ซึ่งวิธีการทำอันนี้อยู่ที่ ประสบการณ์ในการทำผมคิดว่าถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆมองรูปนี้ไม่ยากเนาะ ถูกป่ะครับมันจะได้ออกมาเป็นรูปนี้ถูกป่ะ กลายเป็น1ส่วน2คูณกับ1ส่วน2คูณ3ลบ1ส่วน3คูณ4นะ ในทำนองในการตัวอื่นๆก็จะเป็นรูปนี้ไปเรื่อยๆครับ สรุปออกมาเราจะเขียนรูปนี้ออกมาได้กลายเป็น แล้วบวกไปเรื่อยๆถูกปะ สังเกตว่ามันตัดกันถูกปะครับ ตัวต่อไปมันก็จะตัดกับตัวต่อไปไปเรื่อยๆจนถึง infinity ก็คือ0นั่นเองเข้าใกล้ค่า infinity คือเข้าใกล้ค่า0นั่นเอง เพราะว่าส่วนเป็น infinity ค่าก็เป็น0เนาะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาแค่ช่วงแรกก็เหลือเป็นแค่2ส่วน3บวกด้วย1ส่วน12นั่นเองถูกปะครับบวกออกมาเป็น3ส่วน4ใช่ปะคิดเลขเนาะ ไอเรื่องการแยกส่วนนี่มัน ทำโจทย์บ่อยๆเนาะเนี่ยหลังจากจะทำข้อนี้แล้วน้องต้องจำให้ได้แล้วนะ เมื่อไหร่ที่เจอ1ส่วน2คูณ3คูณ4เปลี่ยนให้เป็นรูปนี้ ทันที เข้าใจปะจำเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้ออกมาเป็น3ส่วน4นั่นเอง ก็ไปดูใน choice ตรงกับ choice ในข้อที่2นะครับ ไม่ยากเนาะ วิธีการทำนะ เราใช้สมการเป็นหลักสมการเนี้ย สมการเงื่อนไขโดยต้องการหาซิกมาของ an แสดงว่าเราต้องรู้ค่า an ต้องรู้ค่า an แล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นค่าที่เราต้องการคือค่า an วิธีการทำคือเราแทน n เป็น n กับ n เป็น n ลบ1ลงไป แทน n ด้วย n กับ n ลบ1และเอามาตัดกันหมด เอามาตัดกันหมดแบบที่ผมทำแทน n เป็น n กับ n เป็น n ลบ1ทางขวา ได้คนละค่ากันอยู่แล้วถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเอามาลบกัน ข้างหน้ามันจะตัดกันหมด ตัวนี้ก็จะตัดกับตัวรองสุดท้ายของอันนี้ เหลือเพียงพจน์ an เราได้ค่า an ออกมาแล้วเห็นปะ ทางขวาเอามาลบกันปกติ ได้ค่า an ออกมาแล้วถูกปะ เนี่ยเห็นไหมพอเราได้ค่า an ออกมา ได้ค่านี้ออกมาถูกปะครับ คิดเลขได้แล้วปะได้ค่า an แล้วถูกปะครับ ถ้าได้สมการนี้ได้ค่า an แล้วค่า an ก็คือ1ส่วน n คูณ n บวก1คูณ n บวก2เจอจากการคิดเลขนะครับ ส่วน a 1ผมเอาไปแทนในสมการที่1ก็เป็น2ส่วน3ถูกป่ะแทน n เป็น1นะแทน n เป็น1ลงไป โอเคเนาะหลังจากนั้นเราไปหาซิกมาของ an ตั้งแต่1ถึง infinity คือ a 1บวกไปเรื่อยๆจนถึง an นะ ได้ออกมาเป็น2ส่วน3บวก1ส่วน2คูณ3คูณ4บวก1ส่วน3คูณ4คูณ5ถ้าเจอเรื่องอนุกรมเรื่องนี้เปลี่ยนรูปทันทีครับ เรื่องการเปลี่ยนรูปใช้ประสบการณ์นะ มันจะกลายเป็น1ส่วน2คูณกับ1ส่วน2คูณ3ลบ1ส่วน3คูณ4นี่คือตัวที่2ตัวเดียวนะ ถูกปะพอได้เสร็จปุ๊บตัวอื่นมันก็จะอยู่ในรูปนี้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นดังนี้ดังภาพนี้นะ เป็น มันจะตัดกันไปเรื่อยๆถูกปะ ตัวอื่นมันก็กลายเป็น1ส่วน3คูณ4ลบ1ส่วน4คูณ5ตัวต่อไปกลายเป็น1ส่วน4คูณ5ลบ1ส่วน5คูณ6ตัวต่อไปก็กลายเป็นบวก1ส่วน5คูณ6ลบ1ส่วน6คูณ7มันจะตัดกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นดูเฉพาะตัวที่เหลืออยู่ครับกลายเป็น2ส่วน3บวก1ส่วน12คำตอบเป็น3ส่วน4นั่นเอง